9 ต้นไม้ที่ห้ามปลูกในบริเวณบ้าน เพราะจะนำความซวยความวิบัติความชิบหายมาสู่ครอบครัวท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง 9 ต้นไม้ที่โบราณอาจารย์เขาห้ามปลูกในบริเวณบ้านเลย เพราะว่าจะนำความซวยดวงไม่ดี หรือชีวิตที่ย่ำแย่ตกต่ำวิบัติชิบหายเข้ามาในครอบครัวนะครับ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะบ้านเราจัดถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยหมดแล้ว ดีหมดทุกอย่างเลย แต่มันเสียที่จุดไหนทำไมบ้านจึงมีแต่ความไม่สงบสุข มีปัญหาตลอดเดือดเนื้อร้อนใจ พร้อมกันนั้นครอบครัวยังแตกแยกแตกร้าวมีแต่ความไม่ดี เงินทองติดขัดเกิดขึ้นในชีวิตและครอบครัวครับ อาจจะเกิดขึ้นจากการที่ท่านมีต้นไม้ 9 ชนิดนี้อยู่ในบ้านก็ได้นะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า 9 ต้นไม้ที่อาจจะนำความอัปมงคลมาสู่ตัวท่านและท่านปลูกในบริเวณบ้านจะมีต้นไม้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยครับกด subscribe กดติดตามแบบเห็นโพสต์ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่กดติดตามแบบเห็นโพสต์ก่อนต้องบอกว่าอาจจะไม่เห็นโพสต์และคลิปของ kritconfirm แล้วนะครับ และที่สำคัญครับกดแชร์ให้กับ kritconfirm เพื่อเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ kritconfirm ด้วยตรงนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ท่านใดที่กดตั้งแต่ 3 แชร์ขึ้นไปนะครับ ผมก็ขอให้ท่านเป็นโคตรเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกหวยรวยเบอร์เอาทุกงวดเลย ขอให้พรนี้สมหวังสมความปรารถนาทุกประการเลยนะครับสำหรับต้นไม้ที่ห้ามปลูกภายในบริเวณบ้านนะครับตำราโบราณเนี่ยเขาก็มีบอกไว้อย่างนี้นะครับ สิทธิการิยะต้นไม้บางชนิดบางอย่าง มีทั้งให้คุณและให้โทษ ท่านโหราจารย์ในอดีตจึงห้ามไว้มีดังต่อไปนี้ครับ ต้นไม้ที่ห้ามปลูกในบริเวณบ้านเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับคือต้นมะกอกครับ2ครับต้นโพครับ3ครับต้นตาล 4 ต้นไทร5ต้นมะง่วครับ6ต้นสำโรงครับ7ต้นระกำ8ต้นสลัดได9ต้นหวายครับอันหนึ่งตามที่กล่าวมาต้นไม้ทั้ง 9 ชนิดนี้นะครับเมื่อปลูกสร้างโรงเรือนบริเวณที่มีต้นดังกล่าวขึ้นมาอยู่ก่อนแล้วนะครับท่านได้ขุดรากถอนโคนเสียก่อนจึงจะดี หมายความว่าถ้าคุณจะปลูกบ้านแล้วมีต้นไม้ทั้ง 9 ชนิดนี้อยู่นะฮะต้องขุดรากถอนโคนเลยจึงจะดีนะครับสำหรับต้นโพนะฮะจริงๆถือว่าเป็นต้นไม้สกุลสูงนะครับเหมาะสำหรับปลูกในบริเวณวัดวาอาราม ไม่สมควรปลูกในบริเวณบ้านเป็นอันขาดเลยนะครับแต่ต้นไม้ชนิดอื่นนะฮะถ้าปลูกไว้ในบริเวณสวนบริเวณไร่บริเวณนาเนี่ยนะครับไม่ห้ามแลแล้วก็เป็นมงคลครับสำหรับท่านใดที่ดูอยู่ในขณะนี้นะครับฝากกดถูกใจฝากกดแชร์ให้กับ kritconfirm ด้วยตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดในทุกคลิปของ kritconfirm นะครับและที่สำคัญต้องกด See First หรือกดติดตามแบบเห็นโพสต์ก่อนเพราะไม่งั้นท่านอาจจะพลาดการดูดวงจาก kritconfirm ได้นะครับอย่าดู kritconfirm โทร 1901111230 ย้ำนะครับ 1901111230 ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษ คอนเฟิร์ม Billionaire Watch IF 999 นะครับ ต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับ ดีนอกและก็ดีในครับ ต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกา แล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า 10 ปีของผมครับ การออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับ เป็นสี rose gold นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ท่านจะเห็นหมุดนะฮะ จะเป็นรูปดาว 10 ดวง ก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทาง จะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับ เพราะว่ามาจากตำแหน่ง 10 ทิศเลยครับ ตรงตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับ ยังมีกังหันแชกงหมิว มันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับ หมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับ แล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับ ข้างในนะฮะท่านดูโครงครับ จะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับ แมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้ว สิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้ เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้ว เมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับ ที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้าน และพร้อมกันนั้นยังปลุกเสก108จบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆ โดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ 9,999 บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ